มาดูการโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีกุม ตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ดาวฝั่งซ้ายมือนี้คือวิถีการโคจรของดาว ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ลัคนาราศีกุม ดาวประจำตัวนี้คือพระราหู ในเดือนนี้พระราหูนวางโคจรอยู่ที่ราศีตุลเป็นราชาโชคเรือนภพสุภะนะครับ นั่นก็หมายความว่า เรื่องเงินทองทรัพย์สินต่างๆการประกอบอาชีพการงานการดำเนินชีวิต อยู่กับความดีความงามเป็นไปในฝ่ายเจริญได้อยู่ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือการได้สร้างบุญสร้างกุศล ที่คนอื่นชักชวนนะครับอันนี้เรียกว่า ดาวประจำตัวราหูเป็นราชาโชคในเรือนภพสุภะ แต่ทีนี้ในช่วงกลางเดือนราหูเนี่ยจะย้ายเข้ามาที่เรือนภพมรณะนะครับ อันนี้คงต้องดูแลสุขภาพของตัวเองสักหน่อย ราหูเข้ามาในเรือนพุธ ก็อาจจะมีเรื่องของความเจ็บป่วยไม่สบายนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ ทางเพศเรื่องอาหารการกินแล้วก็เรื่องของลมอวัยวะต่างๆในช่องท้องลำไส้ทวารหนักทวารเบาคงต้องดูแลสุขภาพตัวเองหน่อยแต่ต้นเดือนนี้ถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะครับก็ถือว่าสร้างบุญสร้างกุศลไว้นะจะทำบุญใดๆก็ตาม ก็อุทิศบุญนั้นให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายที่ตัวเองเคยทำร้ายทำลายในทุกภพชาติขออโหสิกรรมกันไปแก้เคราะห์แก้กรรมกันไปการให้ชีวิตคือการต่อชีวิตนะครับ พระราหูจะเข้าราศีกันในกลางเดือนในนวางนะพออยู่ในตำแหน่งนี้เนี่ยราหูอยู่เรือนพุธ ในตำแหน่งแห่งโรคภัยไข้เจ็บ ก็ควรที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นก็เช่นเดียวกันนะครับให้ระมัดระวังนะ ถ้าไม่ประมาทแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับส่วนท่านที่เห็นอย่างนี้แล้วเนี่ยถ้าสุขภาพช่องท้องไม่ดี ก็หายาธาตุยาลมยาอะไรต่างๆเข้ามาเตรียมตัวไว้ป้องกันไว้นะครับ เป็นอย่างนั้นเดินทางไกลก็อย่าได้ประมาทเดินทางได้แต่ให้มีสติ นะไปอย่างปลอดภัยนะครับ เอาละนี่คือดาวประจำตัวจะโคจรกลางเดือนในเรือนภพมรณะสองเดือนกว่าหลายคนอาจจะมีเรื่องต้องเดินทางนะครับ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนเนี่ยดาวพระอังคารและพระเกศจะเข้ามาร่วมด้วยนะก็ อาจจะมีเหตุที่จะต้องเดินทาง หรือบางท่านอยู่กับที่ก็อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับแต่ก็เป็นช่วงที่เหมาะ สำหรับสุภาพสตรี ที่จะไปตรวจสุขภาพของตัวเองตรวจภายในต่างๆพวกนี้นะครับเพื่อป้องกันรักษาไว้ก่อนก่อนที่ดาวพระราหูจะเข้ามากลุ่มลัคนาในปีหน้านะครับแต่ว่าในช่วงนี้ ดาวพระเสาร์ก็ยังกลุ่มลัคนาอยู่ไปจนถึงมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อพระเสาร์กุมลัคในส่วนที่ดีเนี่ย ถ้า เป็นคนเข้มแข็งอดทนอยู่ง่ายกินง่ายนะครับ แล้วก็เกี่ยวข้องกับผู้คนมากมายทำประโยชน์สาธารณะสร้างบุญสร้างกุศล ก็จะมีดวงชะตาที่เข้มแข็งดีมีความก้าวหน้าเป็นที่รักเป็นที่นิยมชมชอบ เพราะว่าเมื่อพระเสาร์กุมลักษณ์จะได้ซึ่งนรเกณฑ์นะครับแต่ความเป็นเสาสำหรับคนที่ตระหนี่ถี่เหนียว เป็นคนที่เห็นแก่ตัว คงต้องพิจารณาที่ตัวเอง นะถ้าเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นได้ หันมาเป็นคนเข้มแข็งอดทนรอบคอบรอคอยเป็นและเสียสละแบ่งปันนะครับเพราะการที่พระเสาร์เข้ามากลุ่มลัคนาในส่วนที่เป็นดาวบาปเคราะห์ก็ยังให้ผลที่ร้ายต่อดวงชะตา จะทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมลงทรัพย์เสื่อมลงได้นะครับยิ่งพระเสาร์เนี่ยเดิมก็เป็นดาวตนุลักษ์นี่แหละแล้วก็เป็นดาวภพวินาศด้วย กำลังพักองศาคือถอยหลัง ถอยหลังเนี่ยเขาจะส่งผลเสียต่อเรื่องสุขภาพกระดูกกระเดี่ยวเส้นเอ็นกล้ามเนื้อค่อนข้างจะมีปัญหาและการประกอบอาชีพการงานอาจจะไม่สะดวกเงินทองก็จะลดลงเศรษฐกิจ ของตัวเองก็จะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นก็สร้างประโยชน์บ้างเพื่อแผ่แบ่งปันเป็นวิธีแก้นะครับเพราะการให้จะเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความมั่งมีและร่ำรวยอานิสงส์แห่งทานด้วยความบริสุทธิ์จะทำให้ตัวเองมีทรัพย์สินเงินทองเพราะปีหน้าเนี่ยพระราหูจะย้ายเข้ามากลุ่มลักจะหมายถึงความมั่งมีการขยับขยายแต่ถ้าเรายังตระหนี่ทีเหนียวอิจฉาริษยาตาร้อนชีวิตเอาแต่ตัวเองเป็นใหญ่ ก็จะถึงคราวเจอความวิบัติบรรลัยเกิดขึ้น อ่ะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวโคจรแบบนี้ อะไรที่ไม่ดีก็กำจัด ออกไปกิเลสทั้งหลายที่ครอบงำจิตให้หลงผิด ก็แสวงหาปัญญาเพื่อเปิดมองหาความถูกต้องมองหาครูบาอาจารย์จากโชคดีมีชัย นะครับ ดาวพระเสาร์นี่ก็จะ อยู่ใน เรือนกระดุมพระนวางตลอดทั้งเดือนนะครับ เข้มแข็งอดทนในการทำหน้าที่การงานแม้บางอย่างก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะอยู่ง่ายกินง่ายเพื่อแผ่แบ่งปันจะ มีความสุขเข้ามาหานะครับแล้วก็ โอกาสมีโชคมีชัยมีลาภมีผล ก็มีนะครับอ่ะไปดูในเรือนภพลาภะ ดาวโชคลาภวาสนา แล้วก็ดาวภพการเงิน ดวงเดียวกันคือดาวพระฤหัสบดี ก็สังเกตว่าลัคนาราศีกุมเนี่ยมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวการเงินการประกอบอาชีพ และก็เป็นดาวแห่งโชคลาภความสำเร็จผลประโยชน์ ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งปัญญาที่บริสุทธิ์ เป็นดาวแห่งความดีงาม เป็นดาวแห่งกุศล เป็นดาวแห่งวิชาการครูบาอาจารย์ และก็เป็นดาวแห่งกุศลผลบุญที่สร้างที่ทำมาทุกภพชาติ ปัจจุบันมาบำเพ็ญต่อ ถือว่าเป็นราศีที่เด่นมาก ทำคุณงามความดีแล้วดี เจริญก้าวหน้ามีทรัพย์มีโชคนะครับ ถ้าเห็นแก่ตัวตระหนี่ทีเหนียว อับโชคไร้ทรัพย์ เป็นอย่างนั้น ปัจจุบันนี้ดาวแห่งโชคลาภผล และการเงินโคจรอยู่ที่เรือนภพพันธุ จะหมายถึงเรื่องของการสงเคราะห์ญาติ การสร้างโบสถ์ศาลาให้ที่อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็เรื่องของการประกอบกิจการงาน พฤหัสบดีโคจรในภพพันธุก็นับว่า ให้คุณดีต่อดวงชะตา ชาวลัคนาราศีกุม นะ กิจการงานจะนำมาซึ่งลาภผล แต่ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังในการใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่าพฤหัสบดีเริ่มถอยหลัง การถอยหลังของดาวภาษาโหราเรียกว่าพักองศา เมื่อดาวพักองศาแบบนี้ ก็จะหมายถึงเรื่องของลาภผล เรื่องของเงินทอง เรื่องของกิจการงานที่แสวงหาทรัพย์ ก็อาจจะมีเหตุสะดุด อาจจะเพราะอิทธิพลของบ้านเมือง เศรษฐกิจไม่ดี ราคาน้ำมันสูง ข้าวของแพง ก็ไม่รู้ว่ารัฐบาลเขาไปโฟกัสเรื่องใดอยู่ หรือโฟกัสแต่ผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกลุ่มพวกนะ น้ำมันขึ้นเอาขึ้นเอาก็ไม่เห็นมีใครออกมาประท้วงเหมือนสมัยลุงตู่ เป็นอย่างนั้น คิดถึงลุงตู่กันไหม เออ น้ำมันจะแตะแตะพรีเมียมนี่ก็จะเข้าไปห้าสิบบาทอยู่แล้ว เป็นอย่างนั้นแล้วอ้างว่าน้ำมันโลก เออ เป็นอย่างนั้น แล้ว อาจจะได้รับอิทธิพล กับเหตุการณ์บ้านเมือง จึงทำให้ เรื่องของเศรษฐกิจส่วนตัวค่อนข้างจะ ถดถอย อันนี้คือดาวพระฤหัสบดีถอยหลังนะครับ ในนวางโคจรเข้ามาในเรือนภพปัตตนิในต้นเดือนนะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาแบบนี้แต่ก่อนเนี่ยอยู่เรือนมรณะ ที่จริงก็จะต้องขยับเข้ามาที่เรือนภพสุภะ แต่เดือนนี้ถอยหลังนะครับ ถอยหลังนวางเข้ามาที่เรือนภพปัตตนิ แต่ตำแหน่งที่อยู่นั้นเป็นอุจจาภิมุข ก็จะเป็นช่วงที่จะต้องศึกษาเล่าเรียนฝึกอบรม เพื่อที่จะเอามาเสริมสร้างศักยภาพ เรื่องของกิจการงานที่ตัวเองทำ ถ้าใครที่ไม่มีงานช่วงนี้ก็เหมาะแก่การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ถ้าอยากศึกษาด้านโหราศาสตร์ก็ติดต่อตามเบอร์และ คิว อาร์ Code ที่ขึ้นหน้าจอเล็กๆนะ ก็จะให้ความรู้ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ ก็ติดต่อที่แอดมินไป เนี่ยเหมาะที่จะศึกษาเล่าเรียน แต่ขณะเดียวกันถ้ามองในเรื่องของการเงินทรัพย์สินเงินทองลาภผลเนี่ย นะ ก็ต้องย้อนกลับไปดูเรื่อง สัญญาเก่า คู่ครองคนรัก การร่วมหุ้นการลงทุนใดๆก็ตามนะครับ แล้วก็กับบรรดาเพื่อนพี่น้องจะส่งเสริมและเกื้อหนุนกัน สำหรับมองเรื่องของโชคลาภในวันที่หนึ่ง ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่ภพปัตตนินะครับ ก็จะหมายถึงเพศตรงข้าม คู่ครอง เอกสารสัญญาก็ได้ มีดาวอังคารที่เป็นดาวภพสหัชชะ หมายถึงเพื่อนพี่น้องผู้ร่วมงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ได้คู่สมพลกัน ก็น่าจะมีโชคมีลาภร่วมกับเพื่อนพี่น้องด้วย แล้วก็มีดาวพุธ พุธนี้ก็เป็นดาวภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงลูกหลานบริวารลาภลอยการเสี่ยงโชคการเฉลิมฉลองก็ได้ มาเป็นราชาโชคในเรือนภพปัตตนิ คู่กับดาวพฤหัสบดี และดาวพุธเองนี่ก็ราศีจากนั้นโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดีในวันที่หนึ่งนะครับ นั่นก็แสดงว่าลัคนาราศีกุมมีโอกาสถูกลอตเตอรี่ ถูกหุ้น ได้เทรดหุ้นมีกำไรนะนะ เพราะว่าพุธนี้ก็มาเป็น ราชาโชคนะครับ มาเป็นมหาจักรนั่นก็ย่อมแปลว่ามีเรื่องใหญ่มีโชคใหญ่ที่คนอื่นอำนวยให้อยู่ที่เรือนภพปัตตนิต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่น จะมีโชคมีลาภนะครับ สามกับห้า ได้คู่สมพล ห้ากับสี่ อันนี้เรียกว่าส่งเสริมเรื่องความรู้ซึ่งกันและกัน เมื่อดาวโคจรมาแบบนี้ วางแผนพิจารณาดีๆ มีโชคมีลาภ จะร่วมหุ้นจะลงทุนใดๆ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับ ส่วนดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวภพปัตตนิณวางมาเป็นประกุมลักษณ์แต่ก็มีดาวพระศุกร์และจันทร์เข้าร่วมด้วย หนึ่ง หก สอง เล็งกับสาม ห้า สี่ย่อมเกี่ยวข้องกับเรื่องราวชีวิตของตัวเองคู่ครองคนรักเพื่อนพี่น้องโชคลาภวาสนาดีในวันที่หนึ่งส่วนในวันที่สิบหกพฤศจิกายน ดาวโคจรอยู่ฝั่งนี้นะครับ พฤหัสบดีราศีจักรโคจรร่วมกับดาวคู่ธาตุและคู่ศัตรู ดาวพระจันทร์เป็นมหาอุดที่เรือนภพพันธุอันนี้ก็นับว่าเด่นนะ บ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยนะครับณวาง ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่เดิมก็อยู่ที่ภพปัตตนินะครับ ก็ความหมายว่าโชคลาภวาสนาอยู่กับผู้ที่เป็นคู่ครองคนรักเอกสารเรื่องหุ้นเรื่องสัญญาสัญญาเช่าบ้านสัญญาผ่อนบ้านนะครับก็พิจารณาตรงนี้นะเพราะว่าพฤหัสเป็นดาวการเงินและดาวลาภะตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนอยู่ตรงนี้ แต่ในวันที่หนึ่งเนี่ยถ้าอาศัยดาวพระจันทร์ส่องด้วย จันทร์กุมลักษณ์นะครับก็ต้องดูเกี่ยวข้องกับตัวเองด้วยนะสอง หก หนึ่งเกาะกันอยู่ที่ลัคนาเล็งมาที่สาม ห้า สี่พิจารณาตรงนี้เกี่ยวกับตัวเองเกี่ยวกับคู่ครองคนรักนะครับ นะเกี่ยวกับเอกสารสัญญาเพื่อนพี่น้องเกื้อหนุนกัน ถือว่ามีโชคใหญ่มีลาภใหญ่ส่วนในวันที่สิบหกพฤศจิกายน ดาวพฤหัสบดีอยู่ที่เดิมจันทร์ร่วมกับพฤหัสบดีจันทร์อยู่ที่ไหนจันทร์กุมลักษณ์เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุมเนี่ย วันที่หนึ่ง ซื้อลอตเตอรี่ตัวใดแล้วเขาออกตัวใดมา ก็ดูว่าตัวนั้นๆเนี่ยเป็นเลขเกี่ยวกับอะไรนะครับ เอามาด้วยในวันที่สิบหก ฟังแค่นี้คงเข้าใจไม่เข้าใจก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงแล้วนะก็ต้องถามเพื่อนแล้วกันนะ อ่ะไปดูเรื่องของเพื่อนพี่น้องการติดต่อการเดินทางบ้าง ก็ดูดาวพระอังคารอังคารนี่เป็นดาวภพกรรมะด้วยนะครับก็หมายถึงเรื่องงานด้วย ยังโคจรในตำแหน่งที่ไม่ดีนะ อยู่ในเรือนภพอริ ระวังมีปัญหากันกับเพื่อนพี่น้องนะครับ แล้วก็ระวังมีปัญหาในเรื่องของความรักความขัดแย้งและการงานก็อาจจะพบอุปสรรคใน เรื่องของความล่าช้าต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องเตรียมตัวรับมือไว้ถ้าใครจะลงทุนในช่วงนี้ยังยั้งไว้ก่อนก็จะเป็นการดีและก็อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนมากจนเกินไปนะครับ ถ้าไปดูเรื่องของความรักในช่วงต้นเดือนก็คนรักจะมาของพึ่งพาอาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายความสิ้นเปลืองนะครับ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวภพปัตตนิ โคจรใน เรือนภพสุภะแต่อ่อนกำลังเรียกว่าเป็นนิจ นะวันที่หนึ่งเนี่ยนวางเข้ามากุมลักยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงอาทิตย์ถัดไป ดาวพระอาทิตย์นวางจะโคจรในตำแหน่งที่ดีมาก นะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็นับตั้งแต่วันที่สาม สี่ ห้าพฤศจิกายนเป็นต้นไป คนที่รักจะเกื้อหนุนเรื่องเงินเรื่องทองนะครับอ่าเรื่องความรักนับว่าดีการลงทุนก็ดีแต่หนึ่ง สอง สามยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สาม สี่ ห้าเป็นต้นไปดีมากนะครับ จนกระทั่งวันที่สิบหก ดาวพระอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเรือนภพกัมมะ จะเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องพฤติกรรมการกระทำการทำสัญญาการติดต่อสื่อสาร ใครที่หวังเรื่องการกู้การยืมก็ดีการทำสัญญาก็ดีจะออกบ้านใหม่นะจะซื้อรถใหม่ทำได้เลยครับนับตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นต้นไปเมื่ออาทิตย์พุธ โคจรเล็งพระฤหัสบดีได้คู่มิตรเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับอาทิตย์เล็งกับพฤหัสพฤหัสเป็นดาวการเงินและเป็นดาวแห่งโชคลาภวาสนาช่วงนี้โชคดีลาภดี นะครับขณะที่ ดาวพระจันทร์ ในช่วงวันที่สิบหกนี่ก็โคจรดีมากเลยนะ แม้ว่าอาทิตย์พฤหัสโคจรเล็งกัน องศายังไม่ถึงกันก็ตามพอมีจันทร์เข้ามาแล้วเนี่ยก็จะบอกว่าโชคดีลาภดีเด่นดีลัคนาราศีกุมนะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องโชคลาภถือว่าค่อนข้างจะเด่นนะครับแต่เรื่องไว้ใจทางวางใจคนไม่ค่อยจะดีนะ ทีนี้ก็อยากจะดูเรื่องใดถ้าเรื่องของสุขภาพร่างกายอันนี้ก็ยังต้องดูแลตัวเองหน่อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความรักนะ กลางเดือนเป็นต้นไปนับว่าเกื้อหนุนกันดีและส่วนใหญ่ก็จะโฟกัสไปในเรื่องของงานกลางเดือนไปโชคลาภวาสนาดีมากกิจการงานขยับขยายได้ จะลงทุนสิ่งใดจะประสบความสำเร็จดีนะครับและดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวภพสุภะจะย้ายวันที่เจ็ดพฤศจิกายนเข้ามาในเรือนภพลาภะเป็นมหาจักรก็จะเรียกว่ามีงานใหญ่ โชคใหญ่ แล้วก็ภาระอันยิ่งใหญ่ จะเข้ามาทำให้เกิดความสุขความเจริญ สุขเป็นมหาจักรในภพลาภะก็แปลว่าลาภก้อนใหญ่สุขนี้คือใครสุขคือดาวภพพันธุ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยญาติพี่น้องมาให้ลาภนะครับรถราพาหนะมาให้ลาภที่ดินอสังหามาให้ลาภ และศุกร์ก็คือดาวภพสุภะ ความดีงามผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ครูบาอาจารย์มาให้ลาภ ถือว่าเป็นราศีที่เด่นหนึ่งราศีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์นะครับ เอาละเดี๋ยวไปดูราศีมีนกันบ้างพักสักครู่
ปฏิทินดาว GPS ชี้ทางธรรม นำทางรวย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวในราศีจักรและนวางจักรเทียบตรงกับดาราศาสตร์ ตารางยานทิพย์หรือกาลชะตา พรายกระซิบอย่างรู้เหตุการณ์ประจำวัน พยากรณ์ดวงชะตา สิบสอง ราศีทั้ง สิบสอง เดือน ฤกษ์มงคลในเดือนต่างๆ ตัวเลขจากดวงยามและดาวจรสำหรับการเสี่ยงโชคในทุกๆวัน วิเคราะห์ลอตเตอรี่รัฐบาล สลากธนาคาร ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิธีการแก้เคราะห์แก้บ่วงกรรมตามหลักพุทธธรรม วิเคราะห์แก้ไขวิบากกรรมเพื่อเปิดดวงชะตารับพลังแห่งจักรวาล วิเคราะห์เหตุดีเหตุร้ายประจำวัน ฝึกทักษะจับยามอย่างรู้ใจคน เน้นคุณภาพแห่งเนื้อหาเข้าสู่ปีที่หก ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด สี่ เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ ห้า